หิวเมื่อไหร่ก็แวะมา สโลแกนที่นิยามความเป็นร้านสะดวกซื้อ แต่ถ้าคุณต้องปีนหน้าผาสูงเพื่อไปซื้อของ ก็น่าคิดเหมือนกันว่าร้านสะดวกซื้อแบบนั้น ยังจะถูกเรียกว่าสะดวกตามชื่ออยู่ไหม อย่างร้านสะดวกซื้อร้านนี้ที่ดันไปตั้งอยู่บนหน้าผา สูงจากพื้นดินถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร ในอุทยานธรณีวิทยาแห่งชาติ ชิหนุ่ยไจ้ มณฑลหูหนาน ประเทศจีน จนผู้คนขนานนามว่าที่นี่คือร้านสะดวกซื้อที่ไม่สะดวกที่สุดในโลก ด้วยสภาพกระท่อมไม้หลังเล็กๆ ที่ถูกแปะติดบนหน้าผา ดูแล้วชวนให้สงสัยว่ามันไปอยู่อะไรตรงนั้น ซึ่งเดิมทีกระท่อมนี้ใช้เป็นจุดแวะพักสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาปีนหน้าผา แต่ต่อมาก็ปรับมาเป็นร้านสะดวกซื้อ และของที่ขายก็ไม่ต่างร้านทั่วไป คือมีสินค้าพวกเครื่องดื่มและของว่าง และถึงร้านจะอยู่สูง แต่ราคาของก็ไม่ได้สูงตาม น้ำเปล่าหนึ่งขวดราคาอยู่ที่ ศูนย์จุดสามศูนย์ ดอลลาร์ หรือราวๆ สิบเอ็ด บาทเท่านั้นเอง และด้วยความที่ร้านมันมีขนาดเล็กมาก เลยทำให้บรรจุคนได้แค่คนเดียวคือพนักงาน เพราะงั้นถ้าคุณคิดว่าคนซื้อลำบากแล้ว พนักงานน่าจะลำบากกว่า ที่สำคัญคือร้านสะดวกซื้อสุดแนวแห่งนี้ ไม่ใช่ว่าเด็กนักศึกษาหรือใครจะมาสมัครพาร์ทไทม์ได้ง่ายๆ เพราะพนักงานต้องเป็นนักปีนผาที่ผ่านการอบรมมาอย่างดีแล้วเท่านั้น โดยทุกเช้าก่อนรุ่งสางพนักงานต้องปีนขึ้นมาที่ร้าน เพื่อเติมสินค้าให้เต็มก่อนนักท่องเที่ยวจะมาถึง ดังนั้นความกลัวเลยเป็นสิ่งที่พนักงานหน้าใหม่มีกันทุกคน แต่ทำไปไม่นานก็ชินเอง และปัญหาจริงๆของการทำงานกลับไม่ใช่เรื่องความสูง แต่เป็นเรื่องการเข้าห้องน้ำต่างหาก จากที่มีพนักงานคนหนึ่งเล่าว่า เขาจะพยายามไม่ดื่มน้ำเยอะเกินไปวันทำงาน เพราะคงไม่มีใครอยากปีนขึ้นลงหน้าผา ระยะไปกลับรวม สองร้อยสี่สิบ เมตรบ่อยๆ เพื่อไปเข้าห้องน้ำหรอกใช่ไหมล่ะ ร้านสะดวกซื้อแห่งนี้เปิดมาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด แต่เพิ่งมาโด่งดังได้ไม่นาน จากการล้อเลียนของชาวเน็ตจีนที่ตั้งฉายาให้ว่า ร้านสะดวกซื้อที่ไม่สะดวกที่สุดในโลก และใครอยากลองไม่สะดวกกายแต่สบายใจจะไปเยี่ยมชม ก็มาปักหมุดซื้อของที่ผาสูงกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร แห่งนี้ได้เลย